เรื่องในข่าวที่เราดูกันอยู่อ่ะมันไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของความจริงหรอกถูกต้องไหม
แถวบ้านเลยดิ
พี่มดดำผมบอกแล้วว่าอย่างเรื่องวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งเกินความคาดหมาย
ปาเคยเล่าให้ฉันฟัง
ผมเลย
เอาเคยเล่าแล้ว
เมื่อประมาณปีเคยเล่ามาตลอด
นานหรือยัง
เล่าหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วฉันจะบอกอีปามึงพูดไปเรื่อยเพราะทุกคนน่ะเอาง่ายๆที่อยู่ในสตูดิโอทีมงานฉันทุกคนน่ะไม่มีใครไม่เคยทำพระบาทน้ำพุนะทุกคน
เทวดาเดินดินพี่มดดำเขาเรียกว่าเทวดาเดินดิน วันนี้เทวดาเดินย่องย่องแล้วเดินดินไม่ไหว
ไม่แล้วทำไมคุณปารู้มาก่อนหน้านั้นน่ะเป็นปีอะ
คือผมมาลงพื้นที่แล้วผมช่วยเหลือคนเยอะ
ครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยเป็นเอดส์เนี่ย เคยให้เราติดต่อทางวัดเนี่ยอย่างที่อาจารย์จตุรงค์พูดอะไม่ผิดเลยพลาดเลยมันคือเรื่องจริง
คือไม่รับ
ผมก็เคยโทรติดต่อเขาก็ไม่รับ
เต็มหรือเปล่าเขามี140เตียง150เตียงเองเต็ม
เอ้า
น็อตถ้า140เตียงเงินที่บริจาคไปนี่มามหาศาลแล้วนะ
แสดงว่าเขาอาบัติเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูแลผู้ป่วยอยู่
เขาบอก 2,000
2,000 ชีวิตอะ
ก็บอกไม่ตรงไงไวยาวัจกรบอกมี150เตียง
แต่ก็พระบอก 2,000
สรุปใครพูด
หมุนเวียนหรือเปล่าหมุนเวียน
เขาบอกว่าที่ดูแลอยู่ทั้งหมดแต่เขาดูแลอยู่ 2,000 ชีวิต
ครับ
แต่ปรากฏว่าไวยาวัจกรบอกแค่
แค่ 140 เตียง
140 ชีวิต
ใช่ส่วนหนึ่งผมก็มีข้อมูลอยู่แล้ว
อ่ะคุณมีข้อมูลว่ายังไง
คือผมจะบอกว่าแม้กระทั่งไอ้เรื่องผู้ป่วยที่ว่าเป็นโรค HIV เนี่ยนะ
ไอ้นี่นั่งฟัง ไม่เคยเจอรายการอย่างนี้ใช่ไหมลูก
โรค HIV เนี่ยผมก็เคยโทรติดต่อให้ทีมงานโทรติดต่อไป
อันนี้ย้อนกลับไปกี่ปีย้อนกลับไปกี่ปี
ก็ไม่มีการรับ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีที่ผ่านมา
และเมื่อล่าสุดไม่กี่วันน่ะผมก็บอกผู้สื่อข่าวและบอกผู้ใหญ่หลายคนว่าถ้าพี่ไม่เชื่อผมอะก่อนที่เป็นข่าวพี่ลองโทรไปดิ
เออ
ลองหน้าม้าโทรว่ามีผู้ป่วยเอดส์เขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยดูก็จะรับไหม
สรุปรับไหม
ไม่รับ
เอ้า
หลวงพ่อมุสา
เขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมไม่รับ
เขาบอกว่าไม่สะดวก
ก็เต็มไงเตียงเต็มไง
มันไม่เต็มอีน็อต บทมึงจะเป็นคนดีมึงก็ดีเกิน
ไม่ใช่ก็ถามด้วย
เดี๋ยว
เผื่อเราแบบว่าอาจ
มันไม่
ก๋วยเตี๋ยว
จะโกรธอะไรเขาหรือ
เต็ม
กำลังขายดีอยู่ใจเย็น
เปล่าอะไรอย่างนี้
พี่ผมจะโกรธอะไรเขาพี่
ก็เขาไม่รับผู้ป่วยของเราไงเราก็เลยโกรธเขา
เขาไม่รับคนที่เป็น LGBTQ ด้วย
คือพี่มันไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยผมเพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ติดต่อผมมาแล้วเราก็ถามว่าทำไมถึงไม่ติดต่อวัดพระบาทน้ำพุ
จริงเหรอ
เขาบอกแบบนี้
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก